สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ พร้อมแล้วนะคะ
อืม
พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นถุงนะคะ สาวปาน
ใช่
จะตักไว้เป็นแยกนะคะ ให้ลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมทนายตักเลยค่ะน้องปานนะคะ
อืมอร่อย
อร่อยไหมคะสาวปาน
อร่อยมาก
จะไปทำทรงผมอยู่ใสคืองามแท้
ตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่เมื่อวานยายสมอนทำให้
ปานยังบ่ทันได้เปอยู่
ฮอตไม่ได้ ไม่ได้แก้แล้วมาถึงก็อาบน้ำแล้วก็นอนแล้วก็ลงเตางอยหัวก็ฟูแต่สระผมก็ไม่ได้สระกลัวไม่ทัน
โอ้ กลัวทรงผมจะพังเนาะ
<laughs> มาทีแรกว่าจะแก้สระผมก็กลัวไม่ทัน
ป้า สาวปานนะ FC ยังตั้งแต่ทรงผมเมื่อคืนนี้ยังสวยเหมือนเดิมนึกว่าใครทำให้เมื่อเช้านี้สันดอก
<laughs> ทำกี่ถุงนะเรานะ
ทำเลยค่ะ ให้ป้าก็ถุงนึงลุงนั่นกะท่านทนาย
ทีมทนายเนาะ
นั่นแหละตักเลยเพราะว่าถุงมันใหญ่แยกเป็นสองถุง
อืม ถุงมันใหญ่อืมใช่ถุงมันใหญ่
แยกเป็นไอ้นั่นก็ได้เดี๋ยวเราเอาไปเราก็ใส่ถ้วยของเราน่ะ
ใช่
แล้วก็ตัก
ถุงมันใหญ่แล้ว
เพราะว่าจะเอาถ้วยไปด้วยวันนี้
ที่เอาช้อนไปด้วยเนาะ
เอาช้อนเอาถ้วยเอาติ๊บข้าวป้าจะแซ่บแต่หอมแต่ซาปาน
หอมมันละ
เอาน้ำใส่หลายๆของมันอันนี้นะคะ FC
ใช่สดน้ำ เป็นลุงพลสดน้ำโกโก้อ่ะ
ลุงพลสดน้ำโกโก้นะคะน้องปานกำลังตัก
แกงเห็ดละโงก แกงเห็ดละโงกสูตรน้ำโกโก้
แล้วก็จะทำให้ช่างตั้มพิเศษเห็ดเผาะล้วนๆก็ประมาณนี้แหละจัง5 ขีด
เหรอ ช่างจำอยากกินบ่
3ขีดเพราะว่าเพิ่นบ่กินใส่เห็ดละโงก
เหรอ
เพิ่นบอกว่าขอจัดพิเศษเนี่ยเด้อจักถ้วยหน่อยนึง
อ๋อ
นี่ให้สาวปานรัดไว้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปง่ายๆเนาะ
ใช่
เดี๋ยวต้องหาตะกร้าน้อยๆใส่ไปมียูเดี๋ยวจะหา
ใช่
ตั้งไว้ก่อนนั่นแหละโอ้
เห็ดก็อ่อนๆเลยนะเนี่ย
ยนะคะ
ถุงใหญ่นะอย่าว่าถุงไม่ใหญ่นะ
ถุงใหญ่นั้นได้2ถ้วยถุงเดียวนั่นน่ะ
นะนั่นแหละถุงเดียวแล้วสองถ้วย
กินกันทั้งคณะนั่นแหละ
นั่นแหละ
แล้วก็จะเอาอย่างอื่นตื่มน้ำพร้อมไม่ว่ากินแต่เห็ดดอก เนาะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวจะหาซื้อกับข้าวมาเติม
ซื้อมาเสริม
ใช่
พ่อบอกว่ากะเอาถุงละถ้วยซะปานก็เฮ็ด5ถุง6ถุงก็ได้จอกจอกจอกไว้
นั่น
ถุงมันใหญ่กะ
คือบอกจ้ะ
ว่าเป็นยัง อันใหญ่นั่นก็ให้นั่นไปก็ได้
เออเนาะ
แบบไหนก็ได้นั่นแหละโอเค
มันถุงมันใหญ่ลุงนี่เอา6 คูณ 9มาดีกว่า
ไปก็แกะแจ๊กแจ๊กใส่เลย
ลุงนี่เอาถุง6 คูณ 9มาดีกว่า
อันนี้ถุงละ2 โลพุ่นเนาะสาปานนั่นแหละพอดีน่ารักก็แกะขี้ก็ใส่ถุงเลยใส่ถ้วยเลยใส่ถ้วยเลย
อ่า เนาะ
เฮ็ดถุงพองล่มอีกสาปานเฮ็ดแม่ค้าคือแถบนี้
ทำนะคะ
ว่าธรรมดา
มันจะได้งามคือได้หลายค่ะว่ะถ้าทำพอง
คือได้หลายแล้วเขาก็น่าซื้อด้วยได้ถ้าทำแบบนี้
ถ้าทำเหี่ยวไอ้เงี้ยมันก็ไม่น่าซื้อนะไม่ออฟเนาะ
ไม่น่าซื้อทำเหี่ยวเหี่ยว
นั่นแหละ
บ่แม่นแม่ค้ามืออาชีพคันเห็นถุงบ่พองนะ
เหี่ยวไอ้เงี้ยแล้วแต่แกะได้เยอะนะถ้าเหี่ยวไอ้เงี้ยบางคนก็ <laughs> แต่เขามัดถุงไม่เป็น
ก็นั่นแหละ อันล่างโค้งเขาก็มีตัวเลย
โอ้ยใส่ลังโฟมดีที่สุด
นี่ตัวนี่สาวปานใส่นี่ละไป
ใช่
คนสิหาลังโฟมกรอน ไปก็หาอีพ่อแบกลง
โอ้ยนะวิ่งเตางอยวิ่งกกตูมมันเนี่ย โอ้โหเคยบอกโอ้ย
ได้แล้วได้แล้วลังโฟมของเราใส่เห็ด
ค่อย กลับมาอาบน้ำใหม่ กินข้าวพอดีพ่อออฟกำลังจะกินข้าวพอดีพ่อออฟโทรไป
ให้น้องปอนเอาถุงมา
ไปหมดแล้วน้องขนม ขายถุงละ100ก็ขาดทุน
ขาดทุนเป็นพันเป็นพันนะดูสิเห็ดแกงแล้วมัน
<laughs> นั่นแหละ เพราะว่าเห็ดเอาเห็ดมันแกงแล้วมันโยก
แกงแล้วมันยุบลง มันโยกมันโยกนี่เฮ้ยซาปานใส่นี่เนาะ
โอ้ย 200ก็ขาดทุน ใช่ใช่ใส่นั่นแหละ
แล้วเราก็ปิดฝาแล้วก็ติดกาวไว้เลย
นั่นแหละ
ติดไอ้
มันจะได้อุ่นๆอาบน้ำยังไม่เอาไปอาบเลย
ซี นลัง ยังเดี๋ยวค่อยก็นี่ละกำลังไปอาบให้พ่ออาบก่อน
เออโอเค
นี่
ได้ไปหาเห็ดไหมเมื่อเช้าเนี่ยตอนมาเมื่อเช้าไม่เห็นมีใครเลย
ไปนั่นแหละค่อยไปหาเห็ดแต่มันไม่ได้ค่อยเลยไม่เอาคลิป
เหรอ <laughs> ยังไม่ได้มีเวลาดูคลิปใครหรอกพูดถึงก็
พอดีเลยน้องปานทำก็วาง
อืม
ไอการเลยพี่น้องเอ้ยใส่ล่างโฟม
นั่นแหละ
จะได้ร้อนๆเนาะสาปาน
ใช่
นี่นะคะ FC โอ้ยแซ่บหลายเด้อมันนี่
แม่พี่ก็น่าจะขึ้นเขาหาเห็ด
ต้องขอบคุณคุณพิมพ์ด้วยเนาะ
ใช่โอ้ยดู
ที่เหมานะคะเห็ดละโงกไปให้เพื่อนๆได้กินถ้างั้นไม่ได้กินหรอก เพราะว่าก็มีออเดอร์สั่งเข้ามาเยอะอยู่เนาะสาปานแต่เราก็ยังไม่มีเห็ดให้
ใช่
FC อยู่นะ เดี๋ยวก็รอค่ะก็น่าจะทยอยเรื่อยๆ
เดี๋ยวก็เรามันจะออกไปเรื่อยๆเห็ดเนี่ย
ใช่
อีก2-3 วันก็ออกแล้ว
จ้า โอ้
เมื่อเช้าก็ลูกยายแยงก็ได้เยอะนะ
ตาแซ่บหลายไม่ได้บ่เพิ่นนะ
ได้เยอะ
แล้วขายแล้วบ่
เออเขาก็ฝนสั่งฝนขอเอา
ให้เพิ่นซะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเอาก็ได้
เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนกันเอา
อืม
เพราะว่าถ้าเราอยู่เราก็ยากล้างเห็ดล้างอะไร
ใช่
ให้น้องไอ้ย่าสะพายย่าอาชีพเพิ่นเอาไปซะ
ใช่
เดี๋ยวเราค่อยเอาวันถัดไปเนาะสาปาน
อืม เดี๋ยวมันจะออกเยอะแล้วก็เออนั่นแหละ
ค่ะ เดี๋ยวต้องไปเตรียมแกงเห็ดเผาะก่อนนะน้องปาน
โอเคมาตักเลยไม่ค่อยตักให้ก็ได้ แกงเห็ดเผาะตักกี่ถุง
ได้ถุงเดียวเห็ดเผาะนะ
นะ5 ขีดได้ถุงเดียว
<laughs> เพราะมันไม่ได้เยอะเด้
อืม โอ้ยขับจ้ะ
FC นะคะนี่นะคะจัดเมนูนะคะของช่างตั้มนะคะ ออมเห็ดเผาะนะคะนี่เอาผักมาใส่เลยพ่อ อ๋อเดี๋ยวพ่อเข้าไปเอารถนะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะใส่นะคะอันนี้ร้อนมากก็เลย นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ใส่เลยนะคะ นี่มะระขี้นกนะคะแล้วก็ใบชะพูนะคะอันนี้เขาเรียกว่าแกงเห็ดเผาะนะคะ เราใส่ปลาร้าไปแล้วค่ะปลาร้านัวๆนะคะแล้วก็ผงชูรสนิดนึงเกลือนะคะแค่นี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะอันนี้คือเมนูของช่างตั้มนะคะ เห็ดเผาะนะคะเรียบร้อยแล้วจ้านะคะก็คงจะปรุงแล้วนะคะ ปิดแก๊สก่อน เรียบร้อยนะคะเมนูนี้ก็เสร็จไปนะคะโอ้ เดี๋ยวต้องไปตักใส่ถุงก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาช้อนเล็กมาชิมก่อน แซ่บหลาย ช่างตั้มต้องยกนิ้วให้แน่ๆเลยค่ะนะคะ ไปกันค่ะ ไปใส่ถุงนะคะ แล้วก็พร้อมเดินทาง นี่นะคะ ได้ถ้วยหนึ่งพอดีนะคะ ของเมนูของช่างตั้มนะ นี่ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะตักใส่ถุงก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวก็พร้อมเดินทางแล้ว เดี๋ยวพ่อเข้าไปเอารถอยู่ โอ้โห หอมมากเลย หนึ่งถ้วยพอดีเหมาะเจาะเลย ทั้งน้ำทั้งตอน น้ำเอาเจาะนะคะ FC ไม่ทำน้ำเยอะเด้อ พอดีน้ำพอดีตอนเลย อันนี้เราใส่ข้าวแช่นะคะ มันถึงได้เป็นแบบนี้ แล้วก็จะล้าง น่าจะเต็มลังนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเดินทางแล้วจ้า ข้าวก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ เจาะเอเจ๊ถ้วยชามก็เตรียมแล้วนะคะ ไปนี่ โอ้โห เดี๋ยวมาดูนะคะในรังของเรา นี่แหละเตรียมความพร้อมสุดๆเลย นี่นะคะ โอ้เยอะมากเลย พ่อก็คงจะเอารถมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยชามนะคะ ที่เราจะนำไปนะคะ นี่ แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ พ่อก็มาแล้วจ้านะคะ มาแล้วพร้อมเดินทางแล้วจ้า ไปให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะคะ มาแล้วหนูหวายก็มาแล้ว ตอนนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ FC ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ